สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Rama Square ถนนสายสุขภาพทั้ง 4 สายที่จะทำให้คุณกินดี อยู่ดี ชีวิตดี และจิตใจดีค่ะ กับดิฉันบิมวรานิจจิราโรจน์เจริญนะคะ เรามีนัดกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 11 โมงถึงเที่ยง ทาง True Vision ช่อง 42 NBT ภาคกลางช่อง 11 และดรทีวีดาวเทียม PSI ช่อง 272 ค่ะ มาที่ช่วงแรกนะคะในช่วง Beauty Expert กับเรื่องราวความรู้เกี่ยวกับเรื่องของความสวยความงามมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะจะมาดูเรื่องราวของรอบดวงตากันค่ะ เชื่อว่าหลายๆคนก็คงอยากจะมีผิวรอบดวงตาที่ดูสดใสนะคะ แล้วก็แน่นอนใครๆก็คงไม่อยากมี ปัญหาเรื่องของขอบตาคล้ำนะคะ หรือว่าบางคนบอกโอ้แต่ละตาเหมือนอย่างกับหมีแพนด้าอะไรแบบนี้ หรือว่ารอบตาลึกค่ะ จะทำให้ดูแก่แล้วก็ดูทรุดโทรมไม่สดใสด้วยใช่ไหมล่ะคะ วันนี้จะไปดูกันเลยว่าวิธีการดูแลรักษานะคะ ผิวรอบดวงตาจะต้องทำยังไงบ้าง ไปติดตามชมกันเลยนะคะ กับสกู๊ปนี้เลยค่ะ ช่วง Beauty Expert
จริงๆรอบดวงตาที่บวมใหญ่นะคะหรือถุงใต้ตาบางคนเรียกแบบนั้นนะคะจริงๆก็เกิดจากหลายสาเหตุคือเราต้องวิเคราะห์ก่อนว่ามันเป็นถุงจริงหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นส่วนไหนของใต้ตานะคะ เวลาเราอายุมากขึ้นนะคะบางทีผิวหนังตรงบริเวณนั้นอาจจะหย่อนลงมาอันนั้นก็จะ มีลักษณะคล้ายถุงอยู่เหมือนกันนะคะหรือบางคนค่ะเป็นกรรมพันธุ์นะคะที่มีกล้ามเนื้อใต้ตาที่หนาค่ะอันนี้ก็คุณพ่อคุณแม่พี่น้องก็อาจจะมีลักษณะแบบเดียวกันอันนั้นก็จะไม่ใช่ถุงใต้ตานะคะสุดท้ายแล้วก็คือเข้าสู่ประเด็นก็คือเรื่องของถุงใต้ตาจริงๆอันนี้เกิดจากการที่พออายุมากขึ้นนะคะถุงใต้ตาเราใต้ตาเนี่ยมันมีถุงอยู่แล้วนะคะเป็นถุงไขมันแต่ว่า มันถูกกั้นถูกหุ้มด้วยผนังค่ะที่แข็งแรงอยู่พออายุมากขึ้นเรื่อยๆผนังอันนี้ก็หย่อนลงมานะคะถุงก็เลยโผล่ออกมาด้วยนะคะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นถุงไขมันนั่นเองนะคะที่โผล่ออกมาให้เห็นชัดมากขึ้นตอนที่เราอายุมากขึ้นนั่นเองค่ะ เบ้าลึกเนี่ยนะคะอันนี้ก็เป็นอีกคนละเรื่องนะคะเมื่อกี้มันเป็นลักษณะของถุงยื่นใช่ไหมคะอันนี้ก็คือเป็นเบ้าลึกลงไป เบ้าลึกลงไปบริเวณใต้ตาเนี่ยก็มีหลายสาเหตุอีกเช่นเดียวกันค่ะบางคนเบ้าลึกตั้งแต่กำเนิดนะคะอันนี้เป็นส่วนน้อยแต่ว่าพวกนี้ก็จะมีลักษณะของกรรมพันธุ์ที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะบางคนพออายุมากขึ้นนะคะไขมันที่อยู่บริเวณรอบตาหรือบริเวณกระดูกตรงบริเวณนั้นก็ยุบตัวลงเนื้อเยื่อก็ลดลงมันทำให้เบ้าตามันดูลึกขึ้นก็อาจจะทำให้หน้าตาดูเหนื่อยไม่สดใสอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือบางคนค่ะมีถุงใต้ตาแล้วแล้วก็ไปตัดออก พอถุงไขมันที่มีอยู่หายไปมันก็เลยทำให้เบ้าตาดูลึกมากขึ้นนะคะจริงๆก็ต้องวิเคราะห์ค่ะว่าเรามีสาเหตุมาจากอะไรนะคะ คือมีพฤติกรรมหลายๆอย่างนะคะที่อาจจะทำให้เบ้าตาหรือความคล้ำใต้ตาเนี่ยมันชัดเจนแล้วก็ทำให้เห็นได้ชัดมากขึ้นนะคะอย่างเช่นบางคนค่ะเป็นภูมิแพ้มีเส้นเลือดบริเวณใต้ตาขยายใหญ่แล้วก็มีลักษณะคันก็จะเกาตรงบริเวณนั้นตลอดเวลานะคะมันก็จะยิ่งทำให้เกามากขึ้นคันมากขึ้นผิวก็คล้ำขึ้นนึกออกไหมคะก็จะเด่นชัดมากขึ้นก็ต้องพยายามหลีกเลี่ยงการขยี้นะคะถัดไปก็คือเรื่องของการดูแลผิวบริเวณนี้ค่ะบางคนแต่งหน้านะคะลบเครื่องสำอางรุนแรงมากนะคะใช้ความรุนแรงมากในการลบต้องการความสะอาดเหลือเกินนะคะมันก็อาจจะทำให้ผิวบริเวณนั้นหย่อนคล้อยได้อันนี้ก็คือการทำความสะอาดอย่างรุนแรงเกินไปนะคะแต่ในขณะเดียวกันบริเวณรอบดวงตาก็เป็นเนื้อเยื่อผิวหนังที่อ่อนโยนค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็มีความจำเป็นที่จะต้องบำรุงด้วยนะคะเป็นบริเวณที่ผิวเนี่ยถ้าเกิดว่ามันแห้งนะคะก็จะเห็นริ้วรอยเล็กๆหรือเขาเรียกว่า fine wrinkles ได้ชัดเจนมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเน้นย้ำว่า ไม่ทำความสะอาดอย่างรุนแรงไม่ขัดอะไรเยอะนวดหรืออะไรเยอะเกินไปแต่ในขณะเดียวกันคุณต้องบำรุงเขาด้วยคุณก็จะต้องมี สารบำรุงสารมอยเจอไรเซอร์ที่ให้กับบริเวณรอบดวงตาจะได้ไม่แห้งจนเกินไปด้วยนะคะ สำหรับการล้างหน้านะคะก็คือถ้าเป็นคุณผู้หญิงที่มีเครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะต้องใช้ อุปกรณ์ที่ไวท์เครื่องสำอางออกก่อนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็จะต้องเลือกตัวที่อ่อนโยนถ้าเป็นโทนเนอร์เป็นแอลกอฮอล์เป็นอะไรรุนแรงเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เกิดความระคายเคืองแล้วก็แห้งขึ้นมามากขึ้นนะคะ ถัดมาก็คือเรื่องของถ้าไม่ได้แต่งหน้าอะไรนะคะสำหรับการล้างหน้าทั่วไปเนี่ยจริงๆโดยทั่วไปถ้าเราไม่ได้แต่งหน้าหรืออะไรเยอะแยะล้างน้ำเปล่าจริงๆมันก็พอนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนหน้ามันอย่างเงี้ยนะคะ เป็นสิวหรืออะไรเนี่ยนะคะล้างหน้าด้วยผลิตภัณฑ์ที่ลดความมันอันนี้ก็อาจจะช่วยได้นะคะแต่เน้นย้ำเรื่องนอกจากเรื่องของสิ่งที่ใช้ล้างหน้าแล้วเนี่ยเรื่องของวิธีการล้างหน้าถ้าเกิดว่าล้างหน้าถูด้วยความรุนแรงมากจนเกินไปเนี่ยอันนี้มันก็จะเกิดริ้วรอยเกิดความคล้ำเกิด ความเหี่ยวย่นอะไรได้มากขึ้นอีกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ล้างด้วยความอ่อนโยนไม่ต้องไปถูขัดอะไรรุนแรงนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าความผิดปกติรอบดวงตาความผิดปกติของผิวหนังนะคะบริเวณรอบดวงตาเนี่ยสามารถสะท้อนถึงปัญหาทางกายได้หลายๆโรคเลยทีเดียวนะคะ เคยเห็นไหมคะคนบางคนมีไขมันก้อนไขมันอย่างเงี้ยนะคะอยู่บริเวณเปลือกตาบนทั้งสองข้างนะคะเป็นก้อนสีเหลืองไขมันโผล่ออกมาลักษณะแบบนั้นเนี่ยมันบ่งถึงการที่มีไขมันในเลือดสูงค่ะถ้ามีลักษณะแบบนั้นก็ควรจะไปเช็คเลือดนะคะแต่ในขณะเดียวกันก็ในแง่ของหมอผิวหนังเราก็สามารถเอาออกให้คุณได้นะคะมันก็จะได้สวยงามมากขึ้นนะคะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยในส่วนของอย่างที่เราคุยเกริ่นกันแล้วเรื่องของภูมิแพ้ค่ะภูมิแพ้บางชนิดนี่ก็จะมีอาการคันตามากนะคะเด็กน้อยอย่างเงี้ยต่อให้อายุน้อยแต่ว่าใต้ตาคล้ำก็ยังมีนะคะเพราะว่าเขาขยี้เกาตาเยอะมากอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็เป็นลักษณะบ่งถึงภูมิแพ้ทางกายด้วยนะคะหรือแม้แต่บางคนมีตาบวมค่ะบวมทั้งตาบนตาล่างร่วมกับปากบวมร่วมกับลมพิษอย่างเงี้ยนะคะขึ้นมาเป็นพักๆลักษณะแบบนี้ก็บ่งว่าคุณอาจจะแพ้ยาแพ้อาหารบางตัวอย่างนี้เป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราเห็นนะคะจากผิวหนังที่ดวงตาเนี่ยก็สะท้อนถึงหลายๆอย่างที่อาจจะผิดปกติทางกายได้ค่ะ อย่างที่เกริ่นไปแล้วนะคะการที่เบ้าตาลึกเนี่ยมันเกิดจากการที่หลายสาเหตุเนาะแต่ว่าพอในอดีตเราไม่เคยลึกแล้วก็พอเราอายุเยอะขึ้นเนี่ยมันลึกขึ้นเนี่ยส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะไขมันตรงนั้นอาจจะน้อยลงไปเนื้อเยื่อเกี่ยวพันตรงนั้นลดลงไป กระดูกตรงนั้นยุบตัวลงไปใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักการก็คือโวลูมมันหายคือปริมาตรมันหายเพราะฉะนั้นนะแน่นอนตามทฤษฎีแล้วการแก้ไขก็ต้องเติมเข้าไปอันนี้ก็คือตรงจุดที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นนะจึงมีที่มามีที่ใช้ของการใช้สารเติมเต็มฉีดไปบริเวณนั้นเพื่อให้แก้ไขความลึกของเบ้าตาขึ้นมานะคะอย่างไรก็แล้วแต่ค่ะ การแก้ไขแบบนี้ย่อมมีข้อดีและข้อเสียข้อดีแน่นอนคุณก็จะดูเบ้าตามันก็จะเต็มขึ้นคุณก็จะดูสวยสดใสขึ้นแต่ข้อเสียมีมากมายนะคะอันดับแรกเนี่ยก็คือจะไล่ไปทีละข้อเลยนะคะอันดับแรกเนี่ย การฉีดฟิลเลอร์หรือสารเติมเต็มเนี่ยตั้งแต่เริ่มแรกคือเริ่มตั้งแต่ชนิดของสาร คุณจะต้องเลือกใช้ชนิดของสารที่ธรรมชาติจริงๆนะคะอย่างเช่น hyaluronic acid อย่างเงี้ยเป็นต้นสารที่ได้รับการรับรองโดยองค์การอาหารและยาของทั้งต่างประเทศแล้วก็ประเทศไทยถ้าเกิดว่าฉีดสารที่เป็นสารที่แปลกปลอมเป็นฟิลเลอร์ปลอมเป็นซิลิโคนแบบนี้โอ้โหจะเกิดผลเสียมากมายมหาศาลร่างกายเราจะรู้ว่าสิ่งนี้คือสิ่งแปลกปลอมไม่ใช่สิ่งที่ร่างกายมีจะสร้างปฏิกิริยาขึ้นมาทำให้เกิดการอักเสบมากมายใหญ่โตนะคะ แล้วก็เอาออกยากมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าทำนะคะอย่าทำนี่คือข้อแรกเลือกใช้สารที่ดีข้อที่2ต่อให้เลือกใช้สารที่ดีแล้วแต่คุณไม่ได้ฉีดกับคุณหมอที่ชำนาญไม่ได้ฉีดกับคุณหมอที่บรรจงดูแลเรื่องความสะอาดหรือฉีดไปบริเวณที่ผิวหนังอาจจะอักเสบอยู่แล้วฉีดเข้าไปมันก็จะทำให้สามารถจะติดเชื้อบริเวณนั้นได้ค่ะแล้วการรักษาการติดเชื้อที่มีฟิลเลอร์อยู่ร่วมด้วยเนี่ยยากจริงๆนะคะยากกว่าการติดเชื้อทั่วไปเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ไม่ยากไม่ง่ายเลยต้องระวังด้วยนะคะสุดท้ายแล้วต่อให้ฉีดสารที่ดีคุณฉีดกับคุณหมอผู้เชี่ยวชาญมากๆอย่างไรก็แล้วแต่การฉีดฟิลเลอร์เป็นหัตถการที่อันตรายค่ะเพราะว่าถ้าฉีดเข้าไปแล้วเนี่ยดันไปโดนเส้นเลือดถ้าเกิดว่าเป็นโดนเส้นเลือดแดงที่เลี้ยงผิวหนังมันก็อาจจะทำให้เกิดแผลได้นะคะหรือแย่ยิ่งกว่านั้นไปโดนเส้นเลือดที่เลี้ยงตาเส้นเลือดดำใหญ่ที่เลี้ยงตาเป็นต้นอย่างเงี้ยก็อาจจะทำให้ตาบอดได้นะคะมีรายงานมากมายพอสมควรเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเฝ้าระวังจริงๆค่ะคิดให้ดีข้อดีข้อเสียนะคะ อันนี้ไม่จริงเลยค่ะเพราะว่าถ้าทบทวนสิ่งที่หมอพูดตั้งแต่ต้นใช่ไหมคะถุงใต้ตาเกิดจากการที่ผนังกั้นตรงนั้นมันหย่อนแล้วถุงที่เคยมีอยู่แล้วมันก็โผล่ออกมาให้เห็นชัดมากขึ้นคุณไม่สามารถจะไปกินยาอะไรแล้วไปทำให้ถุงนั้นมันหายไปได้มันเป็นไปไม่ได้ค่ะวิธีการเดียวที่จะเอาถุงนั้นหายไปได้ก็คือต้องผ่าตัดออกนะคะ นั่นก็ไม่จริงอีกอะค่ะ คือไม่เกี่ยวข้องกันนะคะถ้าเราเข้าใจว่ามันเกิดจากอะไรเข้าใจว่ามันเกิดจากถุงไขมันที่โผล่ออกมาเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการล้างเครื่องสำอางอะไรภายนอกเลยค่ะ ก็อีกเช่นเดิมค่ะคือพยาธิสภาพเกิดจากการที่ถุงมันโผล่ออกมาคุณจะนวดยังไงใช้เครื่องยังไงต่อให้ใช้เลเซอร์อะไรก็แล้วแต่นะคะที่ลงไปได้ลึกกับการนวดมันไม่ได้ไปทำอะไรกับถุงได้อะค่ะเพราะฉะนั้นผ่าตัดออกเป็นวิธีการเดียวที่จะเอาถุงออกนะคะ สรุปอีกทีนะคะไม่ว่าจะอาหารเสริมไม่ว่าจะยากินไม่ว่าจะยาทาไม่ว่าจะการนวดไม่ว่าจะเลเซอร์คุณไม่สามารถที่จะเอาถุงใต้ตาที่โผล่ออกมาจากการที่ผนังกั้นมันหย่อนจากด้วยวัยออกไปได้นะคะ คือภาวะความผิดปกติรอบดวงตานะคะ จริงๆมันก็มีปัญหาทั้งในเรื่องของโรคจริงๆเนาะอย่างที่เราคุยให้ฟังแล้วอันนี้ก็ควรจะไปพบแพทย์นะคะเพื่อให้เสาะหาว่าคุณมีปัญหาเป็นโรคอะไรหรือไม่แต่ว่าในเรื่องของความสวยงามนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของถุงใต้ตาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเบ้าตาลึกอยากจะเน้นย้ำว่าให้ไปพบปรึกษากับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะในส่วนของถุงใต้ตาถ้าคุณ รู้สึกว่ามันรบกวนคือมันทำให้ดูไม่สวยจริงๆแล้วก็รู้สึกว่าเราเดือดร้อนใจกับมันมากอันนี้ก็ควรจะไปพบคุณหมอศัลยกรรมพลาสติกนะคะหรือไม่ก็คุณหมอตาค่ะที่ให้เขาผ่าตัดเอาก้อนนี้ออกไปนะคะแต่ในส่วนของเบ้าตาที่ลึกนะคะ หากจะ เลือกใช้วิธีการในเมื่อ volume มัน loss ไปเราต้องการจะเพิ่ม volume หากจะเลือกใช้วิธีการเติมฟิลเลอร์หรือสารเติมเต็ม ก็จะต้องคำนึงถึงหลายๆอย่างนะคะคำนึงถึงสารว่าต้องเป็นสารที่เป็นของจริงจริงๆคำนึงถึงสถานบริการว่าควรจะเป็นโรงพยาบาลหรือคลินิกที่น่าเชื่อถือมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะทำการรักษาโดยการปราศจากเชื้อจริงๆนะคะสุดท้าย ต่อให้ต้องพึงระลึกไว้ด้วยว่าต่อให้ทำทุกอย่างถูกต้องเต็มที่แล้วมันก็ยังอาจจะเกิดผลข้างเคียงได้นะคะอันนี้ก็ต้องพึงระวังคิดไว้ในใจด้วยนะคะ
ช่วง Beauty Expert ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมีปัญหาผิวรอบดวงตานะคะ ไม่ว่าจะเป็นมองคล้ำถุงใต้ตาหรือว่าขอบตาลึกนะคะ ปัญหาทุกอย่างเนี่ยควรจะต้องปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญค่ะ อย่าไปหาซื้ออาหารเสริมหรือว่ายาทายากินมารับประทานเองนะคะ เพราะว่ามันอาจจะเป็นความเสี่ยงให้เกิดอันตรายมากขึ้นด้วยค่ะ เดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตไปพักกันก่อนสักครู่นะคะ ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วง Better to Know ค่ะ